喂。

น่กรปงสดเบมขายแต่้าวโเไปเนี่ยก็มัเสียพันุหนึ่งกินกระโพดไปก็แล้วกัน 가 뭔가 맨부터들 아 wow well, well, well loud bye hey.